นี่ออน ออนกำลังจะทำอะไรอ่ะ ออนจะขโมยเงินของแม่พี่ใช่ไหม พี่เพิ่งให้แม่ไปนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก
จะเงินใครก็ช่างเถอะ มันก็คือเงินของเราปะ อีกอย่างนะ ออนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินส่วนนี้ด้วย
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ ออน กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ ออน
หนูเตรียมกระเป๋ากับตั๋วรถให้แม่แล้ว แม่ก็กลับบ้านนอกไปได้เลย
นี่ออน ออนจะทำอะไรอ่ะ พี่เพิ่งรับแม่พี่มาเองนะ ออนจะไล่แม่พี่กลับบ้านได้ไง
อ้าว ก็พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าจะให้แม่มาอยู่แค่อาทิตย์เดียวอะแต่นี่มันก็8 วันแล้วนะ
ออน แต่เนี่ยคือแม่แท้ๆของพี่นะ พี่จะให้แม่พี่เนี่ยอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ใช่แค่8 วัน เข้าใจไว้ด้วย
งั้นก็แสดงว่าพี่โกหกหนูสิ
ก็ ถ้าพี่พูดความจริงไปเนี่ยออนก็จะเป็นแบบนี้ไง โมโหแบบเนี้ยใครจะอยากบอก
พอได้ละ อันเนี้ยเป็นความคิดของแม่เอง ที่จะกลับบ้านน่ะ
แม่ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเคลียร์เองครับ ออน พี่ขอถามหน่อยเถอะ ออนเคยคิดจะทำดีกับแม่พี่บ้างไหม
ทำไมเหรอ แล้วพี่ล่ะ พี่ดีกับหนูบ้างไหม วันๆเอาแต่โกหกตอแหลเนี่ย มันสนุกมากเลยหรือไง
กลับมาแล้วครับ
พี่หลง ทำไมวันนี้พี่กลับมาช้าจังอะ
ไหน ดูหน้าลูกหน่อยสิ ลูกพ่อพ่อกลับมาแล้วนะ
เดี๋ยวนะพี่หลง นี่ พี่แอบสูบบุหรี่มาอีกแล้วใช่ไหม
เปล่านะ พี่ไม่ได้สูบ คือ เพื่อนที่ทำงานพี่เนี่ยมันมายืนสูบบุหรี่ข้างพี่น่ะ กลิ่นบุหรี่ก็เลยติดเสื้อพี่มาด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็รีบถอดเสื้อและรีบเอาเสื้อไปซักเลยนะ หนูไม่อยากให้ลูกต้องได้กลิ่นบุหรี่น่ะ
ได้ครับ
อ้าว ไหนพี่บอกว่า พี่ไม่ได้สูบบุหรี่ไง
ก็ ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนี่ย มันก็เหนื่อยมันเครียดไง พี่ขอสูบบุหรี่บ้างไม่ได้หรือไง แล้วที่พี่ต้องแอบสูบเนี่ย ก็เพราะว่าออนชอบบ่นแบบนี้ไงมันน่าเบื่อมากนะรู้ไหม
พี่หลงคะ ทำไมเดือนนี้เงินเดือนของพี่หลงถึงได้น้อยจังคะ
อ๋อ พอดีว่าบริษัทพี่มีปัญหาน่ะ ยอดขายก็ลดกำไรก็น้อย ก็เลยส่งผลต่อเงินเดือนของพี่น่ะ นี่พี่ไม่โดนไล่ออกก็บุญมากแค่ไหนแล้ว
จริงเหรอคะ พี่หลง ถ้างั้นพี่ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวเดือนนี้ออนโทรไปยืมเงินกับแม่ก่อนก็ได้ เออพี่หลงคะ แล้วก็มีพัสดุของพี่มากล่องนึงนะ กล่องใหญ่ด้วยอะ อยู่ตรงนั้นนะคะ พี่สั่งอะไรมาเหรอคะ
อ๋อ เปล่า มันคือลอกตกปลาของไอ้ตาน่ะ พอดีว่ามันไม่กล้าให้ไปส่งที่บ้านมันมันก็เลยฝากไว้ที่บ้านเราก่อน เออถ้าอย่างนั้นพี่เข้าไปพักผ่อนก่อนนะพอดีว่าวันนี้พี่ทำงานเหนื่อย
ค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยกูพามึงไป
เออได้ดิ
พี่ตาล ถ้าพี่จะกลับบ้านอ่ะ พี่อย่าลืมเอาเบ็ดตกปลาของพี่กลับไปด้วยนะ
อะไรนะ เบ็ดตกปลานี่ไม่ใช่ของพี่ ของไอ้หลงหรือเปล่า เฮ้ยไอ้หลง ถ้าอันนี้มึงไม่เอานะงั้นกูขอนะ
พี่ตาล นี่มันไม่ใช่ของพี่เหรอ
ของพี่ก็ต้องอยู่บ้านดิ ของไอ้หลง พี่เคยเห็นหลงเอามาให้ดูอยู่นะโคตรแพงเลย พี่ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
พี่หลง พี่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้ออนฟังหน่อย
อ๋อ คือ พี่กลัวว่าออนจะโกรธไง พี่ก็เลยไม่กล้าบอกไว้ตรงๆ ตอนบอกมาทำไมวะ
ก็กูไม่รู้
พี่หลง ทำไมพี่เมาขนาดนี้เนี่ย
เอ้าออน นี่ไม่ได้ไปดูงานที่ต่างจังหวัดเหรอ แล้วทำไมไม่มาด้วยกันอ่ะ
อ๋อ ก็วันนี้เป็นงานเลี้ยงรุ่นนี่ พี่หลงบอกว่ามันมีกฎอ่ะ ไม่ให้พาครอบครัวมาด้วยไม่ใช่หรอ
เฮ้ย ก็แค่งานรวมตัวเพื่อนเฉยๆ อีกอย่างพวกเราก็คุยกันแล้วว่าสามารถเอาครอบครัวมาได้
ใช่ ขนาดแฟนเก่าสมัยเรียนของหลงเขายังพาผัวมาด้วยเลย
แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย
ที่พี่ไม่ได้บอกออนเนี่ย คือพี่กลัวว่าออนจะโกรธ กลัวว่าออนจะเครียด พี่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่รู้มันก็น่าจะดีกว่า
ถ้าพี่กลัวหนูโกรธกลัวหนูจะไม่โอเคอะแล้วพี่ยังจะทำแบบนี้อีกทำไม ออนขอถามหน่อยเถอะ ในใจของพี่อะเคยมีเมียคนนี้อยู่บ้างไหม
ออนฟังนะ คือพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด บางครั้งเนี่ย พี่ก็แค่ต้องการอิสระก็แค่นั้นเอง ไม่ว่าออนจะโกรธพี่มากแค่ไหน ออนก็ไม่ควรมาลงกับแม่พี่แบบนี้
หนูออนเขาทำอะไรกับแม่เหรอ หนูออนเนี่ยเขาดีกับแม่ที่สุดแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่
ขอบใจมากๆนะจ๊ะลูก หนูเก็บเอาไว้ใช้เถอะนะ สมัยนี้เลี้ยงลูกมันต้องใช้เงินเยอะ หนูออนเก็บเงินเนี้ยไว้ซื้อนมให้ลูกเถอะ เด็กวัยนี้มันกำลังโต มันกินนมเยอะ
แม่คะ แม่วางใจได้เลยนะคะ ค่านมลูกเนี่ยหนูเตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วอีกอย่างที่หนูให้แม่เนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยที่บริษัทพี่หลงเขาก็แย่เหมือนกัน เห็นบอกว่าได้กำไรน้อยมากเลยนะคะ
อะไรนะลูก แต่แม่ได้ยินมาว่าหลงเนี่ย เงินเดือนเพิ่มนะลูก แล้วเมื่อเช้าหลงก็ยังเอาเงินมาให้แม่อยู่เลย นี่ ให้มากกว่าปีก่อนตั้ง2 เท่าเนี่ย หลงเขาไม่ได้บอกลูกเหรอ มิน่าล่ะ หนูอ้อนถึงเอาเงินมาให้แม่อีก ไอ้เจ้าลูกชายคนนี้นี่ อ่ะหนูออน เก็บไว้ทั้งหมดเลยลูกอ่ะไป
แต่ว่าแม่
เอาไปเถอะลูก นี่ หนูออนเขาไม่ได้แอบขโมยเงินของแม่หรอกนะ มีแต่หนูออน จะยัดเงินกลับมาให้แม่ต่างหากล่ะ แกเชื่อไหม ถ้าให้แม่เดานะ เงินยังอยู่ในกระเป๋าของแม่แน่ๆ นี่ไง เห็นไหม หลง แม่จะบอกให้นะลูก หนูออนน่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองขนาดนั้น ทุกๆเรื่อง ถ้าแกยอมเปิดใจแล้วคุยกับหนูออนเขาดีๆ แม่เชื่อ ว่าทุกปัญหามันต้องมีทางออกเสมอ แต่การโกหก มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งในชีวิตคู่
แต่ ที่ผมไม่ได้บอกคือ ผมแค่คิดว่า ยิ่งออนเขารู้น้อยเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหาที่ตามมาน้อยลงไงแม่
ถ้าแกเลือกที่จะโกหก ไม่ใช่ปัญหานะที่มันจะหายไปนะ แต่จะเป็นเมียแกต่างหากที่หายไป ชีวิตคู่ ถ้าอีกคนเลือกที่จะโกหก และอีกคนหนึ่งเลือกที่จะปิดบัง แล้วครอบครัวมันจะไปต่อได้ยังไงล่ะลูก
พี่หลง พี่อย่าเอาแต่อ้างเลยนะ ว่าเป็นเพราะว่าหนูงอนหนูโกรธพี่ พี่ก็เลยต้องโกหกอ่ะ อย่าให้หนูต้องหมดศรัทธาในตัวพี่จริงๆ
หลง แกได้เมียที่ดีขนาดเนี้ย แม่ว่าแกต้องคิดทบทวนตัวเองใหม่ให้มันดีๆแล้วล่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ออน พี่ขายเบ็ดตกปลาไปแล้วนะ แม่ แม่เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งแม่ที่สนามบินนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะแม่ คือหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะไล่แม่เลยนะคะ
แม่ อยากกลับบ้านเองเหรอลูก แม่มาอยู่ที่นี่นานแล้ว แม่คิดถึงบ้านน่ะ อ๋อ หนูออน ถ้าวันไหนไอ้เจ้าหลงมันดื้อนะ หนูออนต้องรีบมาบอกแม่นะลูก เดี๋ยวแม่จะมาสั่งสอนมันให้
แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมเป็นเด็กดีแล้วนะครับ ไปครับแม่ ผมเป็นเด็กดีแล้วนะครับ